สวัสดีครับ วันนี้พามาแนะนำแบตเตอรี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ยี่ห้อ Solite นะครับ ที่กันเรียกเรียกกันว่าแบตเตอรี่แห้งนะครับ จริงๆเป็นประเภท เอส เอ็ม เอฟ ก็คือปิดสนิทนะครับ อ่าส่วนโค้ดรุ่นของตัวนี้เนี่ย เขาจะเรียกรุ่นโดยทั่วๆไปเรียกว่าดิน สี่สิบสาม นะครับ เป็นแบตขั้วจม อ่าชื่อรุ่นของ Solite เขากำหนดมาก็คือเป็นรุ่น cmf ห้าสี่สามหนึ่งหก นะครับ ตัวเนี้ย cmf เนี่ย มันมีส่วนผสมของแคลเซียมนะครับ อยู่ในแผ่นธาตุ ก็คือมีตะกั่วบวกแคลเซียมนะครับ ซึ่งจะทำให้แบตเนี่ยมีประสิทธิภาพการใช้นานใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย <coughs> ราคาถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับคุณภาพขนาดนี้เนี่ย อ่ารุ่นนี้เนี่ยเรารู้รู้กันอยู่แล้วว่าใช้อยู่ในรถอะไรนะครับ ก็จะอยู่ในพวกรถ Ford Fiesta นะครับ แล้วก็ Chevrolet Sonic นะครับ ตัวนี้ที่เราเรียกกันรุ่นดิน สี่สิบสาม นะครับ มาดูสเปคมันเป็น สิบสอง โวลต์ สี่สิบสาม แอมป์ฮาว มี อาร์ ซี เจ็ดสิบ มิล แล้วก็ ซี ดี เอ กำหนดมา สี่ร้อยสี่สิบ ซี ดี เอ นะครับ อ่า รูปร่างดีเลยนะครับ งานดีนะครับ ตัวนี้ อันนี้รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ อ่า นอกจากใส่ใน <coughs> Ford Fiesta Chevy Sonic แล้วเนี่ย ยังอยู่ใน Toyota CHR ด้วยนะครับ อ่า เมื่อก่อนแบตดินเนี่ย รู้สึกว่าแต่ละค่ายจะราคาสูงๆนะครับ แต่พอเจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ย ราคาเนี่ยถือว่าไม่แรงนะครับ ราคาถูกนะครับ แล้วก็คุณภาพดีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบด้วยเครื่องวัดดูนะครับ ว่า ซี ดี เอ วัดจริง กับค่ามิลลิโอห์มเนี่ยวัดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอาเครื่องวัดมาวัดดูนะครับ ครับ ตัวนี้เราจะใช้เครื่องวัดรุ่น ดี วาย สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ เพื่อวัด แบตลูกนี้นะครับ ซี ดี เอ แจ้งมา สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า อันนี้จะวัดวัดโวลต์ได้ สิบสองจุดแปดสี่ โวลต์ แล้วก็ ซี ดี เอ วัดได้ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซี ดี เอ นะครับ แล้วก็มิลลิโอห์มอยู่ ห้าจุดหกเก้า มิลลิโอห์มนะครับ ก็ถือเป็นแบตที่ดีนะครับ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ากดถูกใจวิดีโอนี้เนี่ย ทางร้านจัดส่งฟรีนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ได้ทุกจังหวัดนะครับ อ่า ถ้าเกิดเพื่อนๆกดแชร์วิดีโอนี้ อ่า เราจะแถมเครื่องชาร์จตัวนี้ให้นะครับ เป็นเครื่องชาร์จ อัตโนมัติซูเออร์นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ หก แอมป์นะครับ ลองมาดูเครื่องชาร์จตัวนี้กันนะครับ อ่าพอคีบปุ๊บเครื่องทำงานอัตโนมัติพัดลมทำงานนะครับ อ่าเมื่อเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยเครื่องจะตัดการทำงานแบบอัตโนมัติพัดลมจะหยุดทำงานนะครับจากไฟสีแดงจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะครับอันนี้จะมีบอกโวลต์กับบอกเปอร์เซ็นต์นะครับในช่องแรกอันนี้จะเป็นแอมป์ในการชาร์จนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกด กดไลค์กดแชร์เนี่ยเราจะแถมเครื่องชาร์จตัวนี้แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะครับสำหรับในการสั่งซื้อแบตรุ่นนี้นะครับ ก็ผมเอามาฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ยี่ห้อ Solite นะครับ cmf ห้าสี่สามหนึ่งหก สี่สิบสาม แอมป์ขั้วจมนะครับ ซี ดี เอ สูงนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซี ซี เอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตที่ดีนะครับ อ่าแบตประเภทนี้ดีกว่าแบตน้ำตรงที่ดูแลง่ายนะครับ แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาเรื่องกรดล้นนะครับทำให้ฐานล่างของรถเราผุนะครับแล้วก็ไม่มีไอกรดนะครับ ก็ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายรับประกันหนึ่งปีนะครับตัวนี้ถือว่าดีนะครับ Solite cmf ห้าสี่สามหนึ่งหก นะครับฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสวัสดีครับ